ดินทุกก้อนกรวดทุกกำที่ย่ำผ่าน หลวงพ่อสร้างตำนานแห่งวังหิน เหงื่อทุกหยดธรรมทุกหยาดที่ราดริน หลวงพ่อสร้างวังหินเป็นวังธรรม ไผ่ทุกกอหน่อทุกก้านผ่านมือพ่อ จึงถักทอเวรุวันอันเลอล้ำ ใจให้ธรรมทำให้จริงยิ่งกว่าคำ หลวงพ่อนำให้เห็นเป็นหลักใจ ในนามคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่ออมรยสินธโร โดยการนำของท่านพระมหาวิเชียรชินวังโสเจ้าอาวาสวัดวังหิน คณะศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่ออมรยสินธโร คณะสงฆ์วัดวังหิน และคณะศรัทธาวัดวังหินทุกคน ขอกราบขอบพระคุณ ขอบคุณขอบใจและขออนุโมทนาบุญ พระราชรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก พระครูเกษมวาปีพิสัย รองเจ้าคณะอำเภอเมืองพิษณุโลก พระครูรัตนเวฬุวัน เจ้าคณะตำบลปากโทก คณะสงฆ์อำเภอเมืองพิษณุโลก คณะสงฆ์ตำบลปากโทก เทศบาลตำบลพลายชุมพล และคณะญาติโยมจากทั่วทุกสารทิศ ที่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพสวดพระอภิธรรม และผู้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายในงานนี้ จึงทำให้งานบำเพ็ญกุศลสรีระสังขาร อุทิศแด่ดวงวิญญาณของหลวงพ่ออมรยสินธโร พระครูปลัดวิมลสิริวัฒน์ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียิ่ง ขอความเจริญอันสูงสุดทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ทุกท่านด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ หลวงพ่ออมรยสินธโร ผู้สร้างตำนานวังหิน นึกถึงวัดวังหินเป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่นึกถึงหลวงพ่ออมร ซึ่งเด็กๆหรืออาจารย์อมร ของคนรุ่นราวคราวเดียวกัน เพราะไม่มีต้นไม้ต้นไหนในวัดวังหินที่หลวงพ่อไม่เคยปลูก หรือไม่เคยรดน้ำ ไม่มีผืนดินเพียงแม้ตารางนิ้วเดียวของวัดวังหิน ที่หลวงพ่อไม่เคยเหยียบย่ำ ลมหายใจของหลวงพ่อจึงซึมซาบไปทุกอนูของวัดวังหิน จนกลายเป็นสิ่งเดียวกัน ไม่มีหลวงพ่ออมรก็ไม่มีวัดวังหิน จึงเป็นคำกล่าวไม่เกินเลยแม้แต่น้อย นับแต่ก้าวแรกที่หลวงพ่อได้ย่ำเท้า ณ วัดร้างอันปกคลุมด้วยป่าไผ่ ซึ่งเป็นเหตุให้ตั้งชื่อใหม่ว่า สวนพุทธธรรมเวฬุวัน นักเรียนนิสิตนักศึกษา รุ่นแล้วรุ่นเล่า ได้เข้าใจพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น พระภิกษุรุ่นแล้วรุ่นเล่า ที่ได้รับเอาอุดมการณ์ในการเผยแผ่ธรรมไปทั่วทุกสารทิศ ทั่วทุกทิศานุทิศ หลวงพ่ออมรยสินธโร เกิดทางกายภาพ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ปีนี้มีอายุครบ เจ็ดสิบสาม ปีเต็ม เกิดทางธรรม เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตคือวันที่ สิบเก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพรรษาครบ สี่สิบแปด พรรษา คณะศิษยานุศิษย์จึงได้ร่วมแรงร่วมใจ จัดงานฌาปนกิจสรีระสังขารแด่หลวงพ่อ โดยมีคณะศิษยานุศิษย์ โดยการนำของท่านพระมหาวิเชียรชินวังโส เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน และคณะสงฆ์วัดวังหิน คณะกรรมการวัดวังหิน และคณะศรัทธาวัดวังหินดำเนินการ ขออุทิศถวายมหากุศลนี้แด่หลวงพ่ออมรยสินธโร ตราบนิพพาน และขออุทิศส่วนกุศลให้แก่บุพการีชน ผู้เคยสร้างวัดวังหิน มาตั้งแต่ปางบันที่ล่วงลับไปแล้ว และสรรพชีพสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทุกมิติที่ยังอาศัยวัดวังหินแห่งนี้ บำเพ็ญบารมี ขอให้ทุกท่านพ้นทุกข์ พบบรมสุข ชั่วนิจนิรันดร์ คณะศิษยานุศิษย์ วัดวังหิน ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อคิดคำเขียนของท่านพระครูปลัดวิมลสิริวัฒน์หรือหลวงพ่ออมรยสินธโร สหายธรรมทุกท่านเราก็มา ชอบคำหนึ่งที่ท่านได้เขียนไว้ คำว่าอยู่กับน้ำ น้ำกิน น้ำใช้ น้ำใจ น้ำคำ น้ำพัก น้ำแรง น้ำใส ใจจริง อันนี้เป็นคำง่ายๆ แต่เราได้อยู่กับน้ำนี้ทุกชนิดได้มากน้อยแค่ไหน ได้กินได้ใช้ ได้มีน้ำใจ ได้มีน้ำคำที่ดีไหม น้ำพักน้ำแรงที่ใช้ไปเกิดประโยชน์หรือไม่ น้ำใสใจจริงเรามีให้กับคนใกล้เคียงหรือบุคคลทั่วไปหรือไม่ ก็ฝากสหายธรรมช่วย คิดถึงคำที่ว่าอยู่กับน้ำ อยู่อย่างมีความสุขหรือไม่ อยู่อย่างผู้ให้ อยู่อย่างผู้สละ อยู่อย่างผู้จริงใจหรือไม่ ขอให้สหายธรรมทุกท่าน พึงรำลึกเสมอว่าไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใด ถ้าเรามีความจริงใจ มีน้ำใสใจจริง มีน้ำคำที่พูดแล้วไพเราะเสนาะหู ไม่ทำร้ายจิตใจใคร เราก็อยู่ในทุกที่ได้อย่างมีความสุขค่ะ สหายธรรมทุกท่าน ท่านหลวงพ่ออมรยสินธโร ยังได้กล่าวถึงความเมตตา โลโกปัตถัมพิกา เมตตา เมตตาธรรมค้ำจุนโลก อานิสงส์ของเมตตา มีสิบเอ็ดข้อด้วยกัน หนึ่ง สุขังสุปติ หลับเป็นสุข สอง สุขังปฏิพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุข สาม ณปาปกัง สุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้าย สี่ มนุสสานัง ปิโยโหติ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ห้า อมนุสสานัง ปิโยโหติ เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย เทวตารักขันติ เทวดาคุ้มครองรักษา นาสะอักขิ วาวิสังวา สัตถังวา กะมติ ไฟ ยาพิษ หรือศาสตราทำอันตรายไม่ได้ แปด ตุวตัง จิตตัง สมาธิยติ จิตเป็นสมาธิได้รวดเร็ว เก้า มุขวันโน วิปสีทติ ผิวหน้าผ่องใส สิบ อสัมมุระโหการังกโรติ ไม่หลงทำการกิริยา สิบเอ็ด อุตริง อปติวิชันโต พรัมมโรกูปโคโหติ หากยังไม่บรรลุคุณวิเศษ ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก นี่คือ สิบเอ็ด ข้ออานิสงส์ของเมตตา อย่างที่หลวงพ่ออมรยสินธโรท่านได้กล่าวเตือนให้เรามีสติ มีความเมตตา เพราะเมตตาธรรมนั้นค้ำจุนโลก ขอให้สหายธรรมทุกท่าน มีความเมตตากรุณาปราณีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ร่วมโลกกันทุกท่าน สหายธรรมทั้งหลาย ทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป สังขารเองก็เป็นสิ่งไม่เที่ยง เพราะฉะนั้น ขอให้เราตั้งอยู่บนโลกใบนี้ด้วยความเมตตา อนาคตก็ยังไปไม่ถึง อดีตก็ผ่านไปแล้ว ให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข วันพรุ่งนี้อยู่ไกลยังไม่เกิด อย่าเตลิดใจร้อนไปก่อนไข้ เมื่อวันวานผ่านแล้วให้ผ่านไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน เมื่อวันนี้สดชื่นระรื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาคลั่งฝัน ทุกๆคนย่อมมีสิทธิ์ที่จะฝัน จะล้ำเลิศเฉิดฉันเพราะฝันใฝ่ ไม่มีฝันแต่ใฝ่ต่ำต้องช้ำใจ ผู้ดีไพร่ควรได้ฝันกันทุกคน ฝันเถอะนะเพียรไปให้มันถึง ณที่ซึ่งฝันไปในทุกหน แม้เพียรไปไม่ถึงฝันในบัดดล จงยอมทนสู้ต่อไปอย่าท้อใจ ขอให้ทุกท่านสหายธรรม สู้ต่อไปกับการสร้างทำความดี อยู่กับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลก อย่างมีความสุข ให้ความเมตตาต่อกัน ให้ความกรุณา แล้วก็มีอุเบกขาในบางครั้งในบางเรื่อง แล้วเราจะอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข ปูชิตา ยสินธราจารย์ พระครูปลัดวิมลสิริวัฒน์ หลวงพ่ออมรยสินธโร ปัทมาจารย์ ประสาทและประสิทธิ์ พลิกดวงจิตคิดมองเห็นหนทางใหม่ พบครั้งแรก พูดพลิกจิตประทับใจ บนทางใหม่ได้มุ่งมั่นพัฒนา เป็นครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่ง จุดประกายแห่งความหวังดังค้นหา จุดประทีปส่องสว่างทางปัญญา ได้เติบกล้าฝ่าลิขิตพิชิตชัย สารงานต่อก่องานเพิ่มเติมงานรัก หมั่นฟูมฟัก หนักคิดค้นบนทางใหม่ เป็นอาจารย์เป็นผู้สร้างกำลังใจ ห้วงหทัยจดจารึก นึกถึงคุณ ปูชิตายสินธราจารย์ ปณิธานสารงานไปใจอบอุ่น กราบบูชาอาจารย์ท่านการุณ สำนึกคุณในนามศิษย์นิจนิรันดร์ โดยพระครูพิสุทธิปัญญาภิวัฒน์ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ จังหวัดพิจิตร เจ้าคณะตำบลท่าบัว เจ้าอาวาสวัดหลวง อำเภอโพธิ์ทะเล จังหวัดพิจิตร ขอน้อมรำลึกแด่พระครูปลัดวิมลสิริวัฒน์ หลวงพ่ออมรยสินธโร จากธาตุสู่ธรรม ขอน้อมกราบนมัสการ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ขอให้สหายธรรมทุกท่านมีความสุข ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้รู้แจ้งเห็นจริงตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบคุณสหายธรรมทุกท่าน สาธุ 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 อนุโมทามิ